ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับแมนยูไนเต็ดกับการผ่านเข้ารอบ FA Cup อังกฤษรอบที่ ห้า ไปได้นะ หลังจากที่รอบที่ สี่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูเราก็เปิดบ้านเอาชนะเรดดิ้งครับ ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ สามประตูต่อหนึ่งฮะแบบสบายๆเลยนะ เพราะว่า โอ้โห รูปแบบการเล่นของเรดดิ้งกับแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้แมนยูเหนือกว่าเยอะแมนยูเรามี rotation นักเตะแค่คนเดียวก็คือส่งแม็กควายที่นัดที่แล้วโดนโทษแบนไปก็วันนี้ให้ลงตัวจริงเลยจับคู่กับลินเดเลิฟนอกนั้นเป็นชุดเดิมที่เอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเดเกอาลงเป็นมือมือหนึ่งครับแบ็กซ้ายขวาเป็นมาลาเซีย ขวาก็เป็นทางวันวิซาก้าสามตัวตรงกลางครับอีลิกเซนคาเซมิโร่บรูโน่หน้า สาม ตัวเวกฮอส แรดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีฮะซึ่งแมนยูไนเต็ดเราหาโอกาสยิงได้ค่อนข้างเยอะฮะแต่ว่าก็ใช้โอกาสเปลืองพอสมควรไม่ว่าจะเป็นบรูโน่แอนโทนีเนี่ยโอกาสยิงมากมาย แต่ก็ยิงไม่เข้าแรดฟอร์ดมงเข้าไปครับ แต่ว่าก็โดน วี เอ อาร์ ริบมาได้ครับ ก็ครึ่งแรกก็เลยศูนย์ศูนย์ครึ่งหลังมา ก็ต้องบอกจริงๆ ก็เล่นได้ตามเกมของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็จังหวะมันได้ไงก็แอนโทนีจ่ายบอลทะลุให้คาเซมิโร่หลุดเข้าไปชิปอ่าให้แมนยูไนเต็ดนำหนึ่งศูนย์นะแล้วก็มาเป็นคาเซมิโร่ ปั่นโค้งครับแบบไกลๆครับบอลนี่เฉี่ยวหัวกองหลังของเรดดิ้งเข้าไปนะครับผม สองศูนย์ แล้วก็มาได้ สามศูนย์ จากเฟร็ดตัวสำรองฮะก็เรียกได้ว่านักเตะบราซิลเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มกันแบบจี๊ดจ๊าดฮะอืมยกเว้นไอ้แอนโทนีเนี่ย <laughs> คือถ้ายิงเข้ากรอบบ้างคงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมส่วนเกมรับเมื่อคืนนี้แมนยูไม่ได้ถูกทดสอบอะไรมากมายฮะอาจจะมีแค่บางจังหวะที่ไปปล่อยให้ทางเรดดิ้งได้ยิงแต่ว่าเดเกอาก็ยังช่วยเซฟไว้ได้ส่วนลูกที่เสียประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับแหมประกบตัวนี่ถ้า ยืนดีๆกันนิดนึงไม่น่าจะเสียหนึ่งประตูให้กับเรดดิ้งครับทั้งนั้นที่เขาเหลือ สิบ คนด้วยซ้ำเพราะไอ้เจ้าแอนดี้คาโรครับโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายก็เป็นชัยชนะของแมนยูไนเต็ดครับที่เอาชนะเรดดิ้งของพอลอินส์ไปได้นะครับผมผ่านเข้าสู่รอบที่ ห้า ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวรอบที่ ห้า เนี่ยจะจับฉลากในคืนวันจันทร์นี้ก็จะได้รู้ละว่าแมนยูจะเจอใครบ้างฮะก็ต้องบอกว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายๆทีมก็ผ่านเข้าไปรอในรอบที่ ห้า แล้วไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์ลีดแมนซิตี้เมื่อวันก่อนฮะสเปอร์ก็เข้าไปได้เซาแธมป์ตันก็เข้าไปได้เหมือนกันครับส่วนอีกหลายๆคู่เมื่อคืนนี้โอ้โหประมาณ สี่ห้า คู่ต้องไปเตะ replay กันใหม่เพราะว่าผลออกเสมอเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็ทำให้ โปรแกรมของแมนยูไนเต็ดก็ยังคงแน่นอีกเช่นเคยครับเพราะว่ายังไม่ตกรอบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนัดถัดไปแมนยูเราก็จะเตะในศึกคาราบาวครับรอบที่สองฮะเจอกับทาง เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดฮะก็เตะตีสามเหมือนเดิมครับก็แฟนแมนยูไนเต็ดก็นอนกันให้พอครับเพราะไม่งั้นนี่โอ้โหหมดแรงเชียร์นะเพราะว่าเตะดึกเหลือเกินฮะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับแล้วก็อาจจะ อยากให้ทางเทนฮาก rotation นักเตะตัวหลักๆบ้างครับแม้ว่าเมื่อคืนนี้พอชนะ เรดดิ้งแบบสบายๆ ตัวหลักๆ ก็ได้พักในช่วงครึ่งหลังนะแต่ว่าก็อยากจะให้หลายๆตัวอย่างบรูโน่อย่างอีริกเซนเนี่ยได้พักบ้างนะครับผมอ่าแล้วก็ใช้ตัวสำรองที่มีอยู่เนี่ยลงไปเติมเต็มในส่วนของชุดตัวจริงบ้างนะครับผม <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากจบคาราบาวคัพแมนยูจะต้องเจอกับคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเดี๋ยวจะไม่มีแรงแก้มือพาเลซนะหลังจากที่โดนพาเลซจอมแสบตีเสมอไปในช่วงประมาณ สองสาม เกมก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่าเอาจริงอ่ะ เกมในเดือนกุมภาพันธ์ผมนั่งดูแมนยูแม่งเตะหนักมากครับแปดเกม ใน ยี่สิบแปด วันของเดือนกุมภาพันธ์ครับอ่ะจริงๆนะผมไล่ฟังเริ่มตั้งแต่ที่จะเจอกับ พาเลซครับวันเสาร์ที่สี่กุมภานะฮะเล่นในบ้านครับแล้วก็วันคืนวันพุธนะต่อเช้าพฤหัสที่เก้าครับเจอกับลีดยูไนเต็ดครับแล้วก็ไปเตะกับลีดต่อในสุดสัปดาห์นะครับผมคือเตะเจอลีดเนี่ยสองนัดต่อเนื่องเลยแล้วก็จะมีขั้นเจอกับทาง บาร์เซโลนาฮะแล้วก็กลับมาเจอเลสเตอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ไปเจอกับบาร์ซ่าในเลกที่สองฮะแล้วก็กลับมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะเป็นการปิด เดือนกุมภาพันธ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหโปรแกรมอัดแน่นมากๆเลยทีเดียวของ แมนยูไนเต็ดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีถ้วยไหนหลุดเพิ่มเติมไปหรือเปล่าสำหรับแมนยูนะครับผมอ่ะก็นั่นเป็นข่าวข่าวของแมนยูไนเต็ดส่วน FA Cup คือวันนี้ ลืมบอกไปมีอีกสามคู่นะฮะก็จะเป็นเกมระหว่าง ไบรตันครับเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลตอนสองทุ่มครึ่งฮะไบรตันเพิ่งจะถล่มลิเวอร์พูลมาในการเจอกันเมื่อไม่กี่นัดก่อนหน้านี้นะฮะก็รอดูแล้วกันว่าคืนนี้ไบรตันจะย้ำแค้นหรือลิเวอร์พูลจะบุกมาถอนแค้นไบรตันได้ครับส่วนอีกสองคู่สามทุ่มมีสโต๊กเจอกับสตีเวนเอจแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งครับเร็กซ์แฮมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ทิ้งท้ายกันไปที่ผลงานของไมเคิลคาริกครับเมื่อคืนนี้ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพมีเตะกันอยู่สามคู่มิดเดิลสโบรครับเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ สองศูนย์ ทำเป็นเล่นไปตอนนี้โบโลฮะจากเดิมที่คาริกเข้ามาคุมทีมตอนแรกเนี่ยกำลังหนีตกชั้นตอนนี้มิดเดิลสโบรครับขึ้นมาอยู่ที่สามของตารางแล้วนะฮะมีสี่สิบห้าคะแนนตามหลังเชฟยูอันดับสองเนี่ยสิบสองคะแนนด้วยกันฮะคือถ้าฟอร์มยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆผมว่าไม่แน่นะโบโลอาจจะขยับทำแต้มเข้าใกล้เบอร์ลี่กับเชฟยูก็เป็นได้ครับและอาจจะพลิกโผฮะขึ้นไป คว้าแชมป์หรือรองแชมป์ก็ไปได้แม้ว่าตอนนี้คะแนนยังห่างครับแต่ด้วยฟอร์มที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอของไมเคิลคาริกก็ถือว่าน่าลุ้นกับการพา มิดเดิลสโบรครับกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าครับก็เป็นกำลังใจให้คาริกครับว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า